สะใจตัวเนี้ย โอ้โหตามมากัดอย่างโหด เบสคิงฟ็อก 2023 ครับผม กัดดีมาก ยามเย็นครับมันมากๆนี่ บัสเบทคิงฟ็อก 2023 นะตัวนี้ ขึ้นจิบแล้วตีใส่นะตามมากัดยังโหด ฝากผลงานด้วยครับผมสำหรับเหยื่อตัวนี้นะ เป็นเหยื่อ บัสเบทคิงฟ็อกข้ออ่อนนะครับรุ่นใหม่ สุดจริงไป ตามดูกันต่อครับผม โอ้โหตัวนี้ใหญ่ว่ะ โอ้โหใหญ่ ใหญ่แน่นอน ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ดึงกูเข้าป่าตลอดเลย ชะโดปลาตัวนี้ตีซุ่มๆ เดี๋ยวสักครู่ครับ <laughs> อ่ะก็เหยื่อตัวเดิมนะบัตเบดคิงฟ็อกสีชมพู 2023 นะตัวนี้เป็นตัวใหม่ข้ออ่อนนะครับ กัดดีมากๆนะวันนี้แต้มที่2ที่3แล้วครับ ฝากผลงานด้วยกันสำหรับเหยื่อตัวนี้ได้หมดปลาจิบปลาปลาปั่นเรียกเรื่อยๆติดดีมากนะไม่ค่อยจะหลุดหรอก ไปตามหาตัวต่อไปนะครับ